สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้เราก็มาพบกันในรายวิชาสุขศึกษาและพละศึกษานะคะ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 นะคะ วันนี้คุณครูก็จะได้มาทบทวนเรื่องยาสามัญประจำบ้านนะคะ โดยคุณครูจิตตนาถเทพวงศ์ค่ะ เรามาดูนะคะ วันนี้คุณครูก็จะมาทบทวนฉลากยาสามัญประจำบ้านใช่ไหมคะ ค่ะ เราก็จะมาดูฉลากยานะคะ 1. ชื่อยา นะคะ พาราเซตามอล 500 มิลลิกรัมนะคะ 2. สรรพคุณก็จะเป็นลดไข้ บรรเทาอาการปวด รับประทานทุก 4 หรือ 6 ชั่วโมงเมื่อมีอาการ 3. วิธีใช้ก็คือไม่ควรรับประทานเกินวันละ 4 ครั้ง ผู้ใหญ่รับประทานครั้งละ 1 เม็ด เด็ก 6-12 ปี รับประทานครั้งละครึ่งเม็ดถึง 1 เม็ดนะคะ ต่อไปก็จะเป็น คำเตือนหรือข้อควรระวังในการใช้ยา 1. ถ้าใช้ยาเกินขนาดที่ระบุไว้บนฉลากหรือเอกสารกำกับยาอาจจะทำให้เป็นพิษต่อตับได้ และไม่ควรใช้ยานี้ติดต่อกันเกิน 5 วัน 2. ผู้ที่เป็นโรคตับ โรคไต ควรปรึกษาแพทย์หรือเภสัชกรก่อนใช้ยานี้นะคะ 3. ห้ามใช้ยานี้ในการรักษาอาการปวดเมื่อยเนื่องจากทำงานหนักนะคะ ต่อไปก็จะเป็น 5. วันเดือนปีที่ผลิตและวันเดือนปีหมดอายุนะคะ เขาก็จะผลิตเมื่อวันที่ 6 เดือน 4 2015 นะคะ ยาสิ้นอายุ ก็เดือน 6 วันที่ 6 เดือน 4 2020 นะคะ ต่อไปข้อความยาสามัญประจำบ้าน ก็จะมีตรงนี้นะคะ ชื่อที่ตั้งและผู้ผลิตก็จะผลิตโดยบริษัทพัฒนายาจำกัดนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างของฉลากยาสามัญประจำบ้านนะคะ ต่อไปสำหรับภาระงานในวันนี้คุณครูก็จะให้นักเรียนทำหน้า 74 ถึงหน้า 75 นะคะ เรามาดู คำสั่งนักเรียนนำฉลากยาสามัญประจำบ้านมาติดลงในสี่เหลี่ยม หรือวาดภาพระบายสียาสามัญประจำบ้านมา1ชนิด แล้วเขียนคำตอบลงในช่องว่างนะคะ นักเรียนจะหาภาพหรือวาดภาพก็ได้นะคะ เราลองมาดูนะคะ คุณครูก็จะทำ ยาพาราเซตามอลเหมือนตัวอย่างเมื่อกี้นะคะ ใช้รักษาอะไรคะ รักษาอาการลดไข้บรรเทาอาการปวด วิธีใช้รับประทานทุก 4-6 ชั่วโมง เมื่อมีอาการไม่ควรรับประทานเกินวันละ 4 ครั้ง ผู้ใหญ่รับประทานครั้งละ 1-2 เม็ด เด็ก 6-12 ปี รับประทานครั้งละครึ่งเม็ดถึง 1 เม็ดนะคะ นักเรียนควรปฏิบัติตนอย่างไรเมื่อมีอาการเจ็บป่วย บอกผู้ปกครองหรือให้ผู้ปกครองพาไปพบเภสัชกร หรือแพทย์ที่โรงพยาบาลนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างของคุณครูเนาะ นักเรียนสามารถวาดภาพได้นะคะ นักเรียนอาจจะเอายาธาตุน้ำแดงหรือ ยาใช้ภายนอกก็ได้นะคะ ต่อไป กิจกรรมสรุปความคงทนนะคะ นักเรียนเขียนเครื่องหมายถูกลงใน สี่เหลี่ยมหน้าคำตอบที่สรุปความรู้เรื่องยาสามัญได้ถูกต้องนะคะ ยาสามัญประจำบ้านเป็นยารักษาการเจ็บป่วยเล็กๆน้อยๆที่ควรปฏิบัติตามคำแนะนำในการใช้อย่างเคร่งครัดนะคะ และแบบทดสอบวัดผลการเรียนรู้ตามตัวชี้วัด นักเรียนใช้ดินสอระบายลงในวงกลมหน้าคำตอบที่ถูกต้องนะคะเพียงหนึ่งข้อที่ถูกที่สุดนะคะ สำหรับในวันนี้คุณครูก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ พบกันใหม่ในชั่วโมงต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ